หมายจับศาลจังหวัดสมุทรสาครนะที่จอหนึ่งเก้าศูนย์ทับหกเจ็ดลงวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด ความผิดฐานฉ้อโกงทรัพย์ นี่ชื่อพี่นะ ทองตอนนี้ที่บ้านมีไหม
ไม่มี เพราะว่าที่บ้านไม่ได้ทำก็คือว่าเขาเอามา
เอามาแล้วเราก็ไปปล่อยร้าน
ก็ ใช่
ทำกี่รอบละ
หยุดนานแล้วนะไม่รู้ไหม
หมายหมายตอนนี้มีหกแต่มีนอกเหนือจากหกที่นี้ไหมหกสอนอนี้ไหม
ไม่รู้ค่ะแต่ก่อนหน้านี้ที่โดนจับไปก็ไปเคลียร์มาหกล้านอ่ะที่เคลียร์ไป
เฮ้ยมีนมีนบุรีมันเพิ่งออกเองนะมีนบุรีไม่กี่เดือนเองนะ
หลัง เมื่อไหร่คะ หยุดนานแล้วนะ
ของมีนบุรีไม่กี่เดือนเองเรายังทำอยู่เลย มีนบุรีเพิ่งกรกฎาคมหกเจ็ดเนี่ย กี่เดือนเอง เรายังทำอยู่เลย หมายเพิ่งออกเนี่ย
เอาดีอยู่เอาจริงๆอยู่บ้านไหมพี่เอา
ใครคะ
เพื่อนพี่อ่ะ
อยู่นะพี่ก็โทรไป
หมายศาลแขวงมีนบุรีนะพี่ ลงวันที่เจ็ดเดือนพฤษภาพศสองห้าหกเจ็ดกระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์นะพี่นะ สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด ต่อจากเนี้ย คือพี่อยู่ในการจับกุมของผมละ
คดีฉ้อโกงนะทั้งสองคน ไปทำอะไรมาจำได้ไหมว่าไปทำอะไรมา เขาให้ค่าจ้างอะไรยังไง
สามบาทให้หมื่นหนึ่ง
สามบาทเอาไปจำเราได้มากี่บาทจากร้านเขา
หมื่นหนึ่งอ๋อได้มาเก้าพันเก้าหมื่น
ไม่จาก เก้าหมื่นเขาให้เราหมื่นหนึ่งเขาไปแปดหมื่น รู้ไหมการกระทำครั้งนี้เป็นความผิดทางเรารู้ไหม ถ้าโดนรอบนี้ออกมาจะทำอีกไหม ไม่ทำแล้วนะ สัญญานะ สัญญากับพวกพี่นะ อย่าให้พวกพี่สืบนครบาลได้ไปตามจับอีกนะ